สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับผมนะในคลิปนี้น้องๆเห็นชื่อและอาจจะงงๆนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ในคลิปนี้ที่เราเป็นคอนเทนต์ของเราแล้วกันเรียกอย่างนี้นะครับนะแต่ว่าเราจะมานำเสนอเพื่อจะทำเป็นคอนเทนต์ในระยะยาวของเรานะครับก่อนอื่นต้องกล่าวก่อนว่าเดี๋ยวในช่วงระหว่างเดือน 8 ถึงเดือนประมาณเดือน 12 ตีง่ายๆแล้วกันถึงปีหน้าเลยนะครับนะมันจะไม่มีการ์ดใหม่ออกเลยเว้นเดือน 12 ที่เป็นเงือกซึ่งก็ไม่น่าจะเล่นกันแล้วเงือกนะครับนะซึ่งมันแพงมาก มันจะไม่มีการ์ดที่เป็น clan อื่นๆออกแล้วแหละมันก็จะมีการ์ดยิบๆย่อยๆเป็น promo อันนั้นเราไว้ว่ากันนะครับและทีเนี้ย มันค่อนข้างจะเกิดสุญญากาศในการออกของครึ่งเกือบครึ่งปีเรียกว่าครึ่งปีเลยก็ไม่ผิดหรอกนะครับทำให้ ปกติเนี่ยที่มันออกกันมาเดือนต่อเดือนเนี่ย มันก็จะแบบเรามีของใหม่ทำกันตลอดนะครับทำให้เราต้องคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเล่นนะครับผมนะแล้วก็คอนเทนต์เนี้ยมันเกิดจากการที่แอตโตเอาการ์ดเก่าๆที่เหลือจะเรียกว่าต้องเรียกว่าการ์ดที่เหลือแล้วกันนะครับมานั่งจัดนะครับแล้วก็อยากเล่น unit ในบางตัวซึ่ง unit ในบางตัวนั้นน่ะมันเป็น skill นะครับที่มันเกิดขึ้นในช่อง Vanguard เท่านั้น และมันต้อง gen break 1เท่านั้นนะครับทำให้ เราอยากเล่นตัวนี้อยากได้ skill เนี้ยเราไม่ได้อยาก stride นะครับเราจะทำยังไงดีเราเลยสร้างกฎ พิเศษเรียกว่ากฎพิเศษที่เป็นการสร้างของเราเองเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพูดย้ำกันทุกครั้งว่ามันเป็นกฎพิเศษที่เราสร้างขึ้นมาเองไม่ใช่กฎ Official ไม่ใช่กฎเป็นทางการหรือไม่ใช่อะไรแค่ยึดรูปแบบเดิมแต่มันเป็นกฎพิเศษที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับนะโดย ไอ้เจ้ากฎเนี้ย มันก็จะมีวิธีที่ทำให้ unit พวกที่มี skill ในช่อง Vanguard gen break 1 gen break 2ได้ทำงานอย่างเต็มที่ และเราก็ค่อนข้างจะกลบ ปัญหาหรือช่องโหว่ในการใช้การ์ดนะครับนะโอเคนั่นคือกฎที่ชื่อเหมือนคลิปนี้เลยนะครับเราบัญญัติชื่อมันขึ้นมากันเองเลยนะครับนะนั่นคือกฎ G2 นะครับแต่ขอย้ำกันอีกทีนะว่ามันเป็นกฎที่เราตั้งกันขึ้นมาเองนะครับนะโดยที่เราก็ยึดพื้นฐานการเล่นไว้อยู่แต่ว่าเราอยากใช้กฎอันนี้และอันนี้จะเป็นคอนเทนต์เราไปถึงช่วงปลายปีเลยนะครับนะโดยที่ ใครฟัง และอยากเอาไปเล่นตาม ก็ได้หรือว่าใครที่ เห็นว่ามันสนุกดีอยากทำตามก็ไม่ผิดนะครับนะโอเค วิธีการเล่นยังเหมือนเดิมครับ1 deck มี50ใบเหมือนเดิมนะครับตัว main deck นะมีตัวเริ่มนะครับอันนี้คือหยิบสิ่งที่ วางไว้ในบ้านมาให้ดู1ใบเหมือนเดิม trigger 16ใบเหมือนเดิม heal ใส่ได้4เหมือนเดิมคือตัว main deck เหมือนเดิมนะครับ skill ใช้เหมือนเดิมทุกใบนะครับนะแต่ทีนี้ไอ้กฎเนี้ย มันจะมีข้อกำหนดอยู่นิดนึงนะครับเวลาเราเล่น van น้องๆหลายๆคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเวลาเราเล่น van อ่ะสมมติเป็นตัวนี้ปุ๊บ เรา ride เป็นเกรดหนึ่งจะเป็นอย่างนี้ปั๊บพอเป็นเกรดหนึ่ง ขึ้นเป็นเกรดสองปั๊บเป็นอย่างนี้ ทีนี้ พอเราขึ้นเป็นเกรดสามเนี่ย ปุ๊บนะครับเราก็จะถ้าเล่นกันทั่วไปคือขออนุญาตถอยลงมานิดนึงถ้าเล่นกันทั่วไปคือถ้าเราเป็น3เขาเป็น3นะครับอันนี้คือวิธีการเล่นทั่วไปก่อนนะ ทิ้งการ์ดบนมือเกรด3เท่ากับ3หรือตัวทิ้งตายอะไรก็ตามจะเรียก stride มาบนมือ ปั๊บอย่างนี้ถูกไหมหรือฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งนู้นก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับคือเรียก stride มาบนมือแต่ทีเนี้ย เราจะเปลี่ยนนะครับผมนะก็คือสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเป็น3 ride มาปุ๊บฝั่งตรงข้ามขึ้นเกรด3แล้วจากเกรด2ขึ้นเกรด3เราเป็นเกรด2เข้า turn เรา ride ขึ้นที่เกรด3ปุ๊บ เราจะให้ทำการหงาย G zone ทิ้งเลย1ใบ นะครับคือเอาง่ายๆคนที่ ride เหมือนจะเราจะทำการ Legion หรือมันทำการ stride นั่นแหละแต่เราจะให้เอา stride เอาให้หงาย G zone เลย1ใบโดยใน turn นั้นจะทำการ stride ไม่ได้คือเอาง่ายๆเกมนี้จะไม่มีการ stride เลยแต่จะมีการเปิด G zone ให้ถามว่าเปิด G zone ทำไมเพื่อให้ใช้เทคหลายๆตัวได้อย่างเช่นตัวเนี้ยมันมี text Gen Break 1ให้มันใช้ติดแค่นั้นเองหรือว่า text ตัว Gen Break 2ให้มันใช้ติดแค่นั้นเองนะครับพอจบ turn เรา turn นี้สมมุติจบ turn เรา turn นี้ไปปุ๊บเข้า turn เขาฝั่งตรงข้ามก็จะหงาย G zone ทิ้งเหมือนกันเพื่อเป็นการเปิด Gen Break เหมือนกันนะครับผมนะและทีเนี้ยการเปิด Gen Break เนี้ยก็จะไปจบ นะครับตรงที่ การเปิด Gen Break คือเปิด Gen Break ได้มากสุดคือ Gen Break 2คือถ้าสมมติ turn เขาจบเข้า turn เราอีกรอบ ปั๊บปั๊บ เราก็จะหงาย Gen Break อีกใบหนึ่งให้ได้แค่ Gen Break 2นะครับพอจบ turn นี้นะครับเข้า turn เขาอีกทีหนึ่งเขาก็จะได้หงาย Gen Break ใบหนึ่งให้เท่ากับ Gen Break 2หลังจากนั้นจะจบครับทุกอย่างจะค้างอยู่ที่ Gen Break 2นะครับผมนะโดยที่ทุกอย่างจะค้างอยู่ในทรงนี้เลยนะครับจะไม่ไปไหนนะครับทั้งตัว G Zone แนะนำว่าให้ใส่เป็น K element หรือถ้าใครไม่มี K ไม่เป็นไรให้ใส่เป็น stride อะไรก็ได้โง่ๆ2ตัวนะครับแต่ให้รู้ว่า text stride อย่างเช่นพวกแกนสล็อตที่บอกว่าถ้ามี G Zone หงาย Blaster Blade ติด resist ใน turn เนี่ยจะไม่มีผลนะครับเราจะไม่ให้มันมีผลนะครับไม่งั้นมันจะดูโกงไปนะครับก็คือเอาง่ายๆเป็น K element ไป G guard ไม่สามารถใช้ได้ตัด heal ทิ้งได้เลยเรื่องต้องมานั่งหา heal นะครับวิธีการเล่นมันจะถูกย้อนกลับไปในช่วงของวิธีการภาค 1 2 3 4 โดยสิ้นเชิงนะครับโดยเทคเนี่ย มันก็จะทำได้แค่ตีและเช็ค2ได้แล้วทำให้พวก text ที่ติด Gen Break ทั้งหมดเล่นได้วิธีการเล่นก็ตก6 dam จบเหมือนเดิมนะครับนะก็วิธีการเล่นคร่าวๆซึ่งจะเป็นอย่างนี้ถามว่าไอ้ข้อดีของวิธีการเล่นอย่างเงี้ยคืออะไรนะครับอันแรกเลยคือการ์ดเก่าบางประเภทมันจะเล่นได้และเราได้ใช้เทคมันจริงๆซึ่งไม่ได้ใช้แค่ชื่อเสียงเรียงนามมันอย่างเช่น ตัว Descendant อย่างเงี้ยอ่ะหลังๆมาเล่น Descendant ก็ถ้าเป็นฐานเก่านะนี่หมายถึง Descendant ตัวแรก เราก็เอามาใช้แค่ชื่อ Descendant แล้วเราก็ stride เป็น Descendant ครับเพราะให้มันอยากให้ van มันชื่อ Descendant จะได้ลุกได้แค่นั้นเองเราไม่ได้ใช้เทคมันอีกเลยหลังจากนั้นแต่ถ้าสมมุติเราเล่นแบบพิเศษกฎแบบพิเศษที่เราตั้งอันนี้เป็นกฎที่เราคิดขึ้นเองย้ำอีกครั้งนะครับนะ มันจะทำให้เทคพวกนั้นใช้การได้พอมันใช้การได้เสร็จปุ๊บโอเคมันก็จะมีลูกเล่นที่แบบเอาการ์ดเก่าๆขุดขึ้นมาเล่นได้มันจะเป็นคอนเทนต์วนนะครับอย่างที่2 Legion จะกลับมาเล่นได้อีกครั้งโดยที่ว่าเปิด Gen Break ให้คุณเล่นเล่นไป Legion Legion ไปนะครับถามว่ามันจะถ้าสมมติเล่นอย่างเงี้ยคือมันด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เป็นทางการอยู่แล้วอ่ะมันเลยยังไงก็เลยไม่โกงนะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปแข่งมันก็เลยไม่ต้องมานั่งแปะช่องโหว่อะไรทั้งนั้นมันไม่ต้องมานั่งแปะช่องโหว่ว่าเอ้ยการ์ดนั้นจะเก่งเกินไปไหมเราทำเป็นแค่คอนเทนต์ของเราลงช่องเรานะครับนะอย่างที่3คือเจ้าเทคประมาณอย่างเงี้ย ในช่อง Vanguard อย่างเงี้ยนะครับในช่อง Vanguard Gen Break 1 Ritual 3อะไรอย่างเงี้ยไอเทคพวกเนี้ยมันต้องอยู่ในช่อง van อย่างเดียวนะครับพอมันอยู่ในช่อง van เนี่ยการเล่นจริงๆอ่ะเราก็ stride ทับทุก turn มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเทคพวกนี้มันทำให้ unit บางใบในภาค G กลับมาใช้ได้นะครับแล้วมันก็คือเหตุผลหลักในการทำกฎนี้ขึ้นมาคือเราอยากทำให้ unit บางใบที่มันไม่ใช่ตัวหลัก มันไม่ได้เป็นฐาน stride แต่มันกลับมาเล่นได้เราอยากจะลองเล่นดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสนุกไหมนะครับโดย โปรเจกต์เนี้ย เราก็จะเป็นคอนเทนต์จนไปถึงสิ้นปีเลยจะมีให้ดูอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิปนะครับผมนะซึ่งแน่นอนครับนะ มันจะเป็นคอนเทนต์ของช่องเราที่เราคิดกันสนุกสนุกน้องๆฟังแล้วก็ ลองเอาไปทำตามก็ได้จริงๆก็ไม่ได้ยากถ้าทบทวนกันอีกทีก็คือมันเหมือนการแค่เราจะ Legion หรือเราจะ stride ใครขึ้นเกรด3คนสุดท้ายให้หงายหน้า G Zone ทิ้งใบหนึ่งใครขึ้นเกรดแล้วพอเข้า turn คนต่อไปให้หงายของฝั่งตัวเองใบหนึ่งนะครับใครเข้า turn ใครก็หงายเหมือนเรา stride นั่นแหละแต่มันไม่ได้ stride แค่หงาย G Zone ทิ้งแต่ให้หงายไม่เกิน2ใบเพราะให้ใช้แค่ Gen Break 2แค่นั้นเองนะครับใช้ G Guard ไม่ได้นะครับยุคมันก็จะถูกวนๆกลับไปนิดนึงนะครับใน unit ก็หลายๆใบก็สามารถนำกลับมาเล่นได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นคลิปอธิบายก่อนนะครับนะก็ข้อดีก็ประมาณนั้นนะครับนะแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือใครมีการ์ดเก่าแล้วแบบไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาจัดเล่นได้แก้เบื่อกับเพื่อนได้นะครับนะยังไงก็ไว้เจอกันในรูปแบบคลิปเต็มๆนะครับคลิปเต็มๆของเราในไม่ช้านี้หรอกนะครับต้องจะเริ่มในวันนี้มันน่าจะลงก่อนเดือนสิงหาหรือในช่วงเดือนสิงหาแล้วแต่ในช่วงเดือนสิงหาต่อไปก็จะมีให้ดูอาทิตย์ละคลิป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 ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราก็จะพอจัดที่มีแคนอยู่ได้แล้วเราก็ มีน้องๆหรือว่าพี่ๆที่เราคุยกันไว้เฮ้ยสนใจ ร่วมโปรเจกต์นี้กันหรือเปล่าก็จะมาเล่นอันนี้กันนะครับผมนะหรือยังไงก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีครับนะก็ลองดูครับกฎนี้ใครอยากไปจัดเล่นเล่นได้แต่เน้นย้ำทั้งคลิปเลยนะว่ามันไม่ใช่ Official มันไม่ใช่อะไรนะมันคือกฎที่เราคิดเป็นกฎพิเศษขึ้นเองไว้เล่นกันสนุกสนุกกับเพื่อนๆนะครับไว้ทำเป็นคอนเทนต์ให้น้องๆได้ดูนะครับนะโดยจะทุกๆคลิปที่จะ on air ของเราเราจะมีการตัดคลิปช่วงสั้นๆย้ำเรื่องกฎเรื่องนี้ว่ามันไม่ใช่กฎ Official มันคือกฎที่เราเป็นคอนเทนต์ของเราเป็นกฎพิเศษที่เราตั้งขึ้นมาเองนะครับเพื่อให้ดูเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปแนะนำนะใครอยากไปจัดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จัดได้นะครับผมไปลองเล่นกับเพื่อนมาถ้ามันสนุกก็โอเคนะครับนะหรือว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้ครับผมนะแต่ก็เป็นการเล่นที่ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ทำให้ unit บางตัวกลับมาเล่นได้ด้วยนะครับนะ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องของการ G Assist นะครับในกฎ G2 ที่เราเป็นคอนเทนต์ของเราแล้วเราทำขึ้นมาหน่อยนะครับการ G Assist เนี่ยก็ให้ยึดการ G Assist แบบปกติเลยนะครับคือแสดงมือนะครับผมนะแล้วก็เปิดการ์ด5ใบ Top Deck แล้วก็หาการ์ด1ใบที่เป็นเกรดที่เราขาดนะครับถ้าไม่มีก็ให้เอาใส่คืนแล้วก็สับกองแต่ถ้ามีก็หยิบขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาที่เหลือใส่เอากลับกองแล้วสับแล้วหลังจากนั้นก็คือให้ move มือ2ใบนะครับผมแต่ไม่ต้อง move G zone นะเพราะ G zone เราไม่มี move อยู่แล้วมันก็คือกดแบบเหมือนขึ้นภาค V นั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับนะสำหรับการ G Assist นะครับทำให้การขาดมือเนี่ยเราก็ยังเล่นได้ครับผม
ก็ประมาณนี้ครับผมไว้รอติดตามกันเนาะใครยังมาฟังยังไม่กด sub กด sub ไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็กดไลค์ถ้าชอบนะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เพียงเดือน35 บาทนะครับฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ครับผมสุดท้ายนี้ก็ ฝากร้านนิดนึง TRAP Shop นะครับนะสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถ ติดต่อได้เพจ TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆพวกเราครับผมสวัสดีครับ